เดี๋ยวนี้เราจะทำผัดหมี่ ปลาหมึกตัวเล็กเราใช้ปลาหมึกตัวเล็กนะคะเราไม่ได้ใช้ปลาหมึกไหว้เจ้าตัวใหญ่ และสิ่งสำคัญที่ต้องใช้ในวันนี้ก็คือใบ กุ้ยช่าย และเส้นนะคะที่เราใช้ในวันนี้ยี่ห้อนี้ ยี่ห้อไทเปนูเดิล เป็นเส้น บะหมี่ฮกเกี้ยนเนาะ แบบใส่ไข่นะจ๊ะ ทั้งหมด4ก้อนก้อนหนึ่งก็ น้ำหนักประมาณ น้ำหนักอยู่ไหน น้ำหนักอยู่ไหน น้ำหนักอยู่ไหนน้ำหนักอยู่ไหนน้ำหนัก400กรัมนะคะนี่400กรัม โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบแล้วเราจะเริ่มผัดกันแล้วก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำการล้างปลาหมึกนะคะ ดูทีละตัว เมื่อกี้ปลาหมึกมันแข็งๆใช่ไหมเราก็จะล้างมัน แกะตรงกลางมันที่มันเป็นไอ้พลาสติกใสๆมันอะ แล้วเดี๋ยวเราจะหั่นมันเป็นชิ้นๆ ก็หั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไป
โอเคพอแล้ว
ให้มันนุ่ม ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจืดแล้วเดี๋ยวพอนุ่มแล้วจะเอาไปผัด เดี๋ยวเราจะ รวนปลาหมึกก่อนนะจ๊ะอันดับแรก จะใส่กระเทียมลงไป กระเทียมเริ่มฟูฟี่แล้วนะจ๊ะ เราก็จะใส่ปลาหมึกลงไปนะจ๊ะ เราก็จะรวนปลาหมึกปลาหมึกมันก็จะขด เห็นไหม ให้ปลาหมึกมันขดเราก็เทน้ำที่เราแช่ปลาหมึกเมื่อกี้ลงไปด้วยนะคะ ปลาหมึกมันจะได้ขดตัวดีๆ นะก็มีกลิ่นหอมๆเดี๋ยวรอน้ำแห้งหน่อยนึง กดไว้ ดีมันติดกระทะแบบนี้ มากินหอมแล้ว เดี๋ยวเราจะตักมันขึ้นไว้ก่อนเดี๋ยวจะผัดเป็น เสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เราก็จะรวนหมูนะคะเพราะว่าเราจะได้มีรสชาติหมูด้วย เดี๋ยวจะรวนหมูให้มันสุก หมูชิ้นนะคะ แล้วเราก็เอาปลาหมึกเทลงไปรวมกับหมูรสชาติมันจะได้เข้ากันนะคะ ผัดด้วยกันอีกสักครั้งโอเค แล้วเมื่อกี้เราก็แบ่งหมูกับปลาหมึกออกมาครึ่งหนึ่งนะคะแล้วเราก็จะใส่เส้นเราซื้อมา4ถุงเราก็จะใส่2ถุงลงไปในกระทะแรกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ตะเกียบขยี้ขยี้ขยี้ให้มันแตกออกจากกัน เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะเพื่อช่วยให้เส้นมันคลายตัว เราเปิดไฟอ่อนก่อนนะคะไม่ไหม้ เส้นเริ่มคลายแล้วนะคะเมื่อกี้เราใส่รสดีลงไป ช่วยปรุงไปด้วยนะคะ เพิ่มรสชาติแต่ตอนนี้คือเส้นมันยังแข็งตัวอยู่ เพราะว่าเราแช่เย็นไว้เนาะแล้วเรามาวางให้มันคลายตัวมาได้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวให้มันเจอความร้อนแล้วเราเพิ่มไฟแล้วนะคะ เพราะตอนนี้มันเริ่มคลายตัวแล้ว ตอนนี้เราเพิ่มซีอิ๊วดำลงไปนะคะ
น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยจ้ะ เราใช้กระทะเทฟลอนนะคะมันจะได้ง่ายไม่ติดกระทะ นะ สีเข้ากันแล้ว แล้วก็เพิ่มซีอิ๊วดำไปอีกนะคะเพราะเราต้องการให้มันสีเข้มๆ นะ คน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 ให้มันเข้ากัน ไม่ต้องกลัวปลาหมึกกับหมูที่อยู่ขอบๆกระทะนะคะเอาไว้ก่อน <laughs> มันไม่ไหม้มันยังอยู่ได้ถึงไหม้มันก็มันเกรียมนิดหน่อยตอนนี้เราพยายามให้เส้นสุกก่อนแล้วก็ให้เส้นเข้ากับซีอิ๊วดำกับรสชาติที่เราปรุงเมื่อกี้นะคะแล้วเดี๋ยวค่อยเอาพวกนั้นเข้ามาใส่ แล้วก็ให้มันร้องปับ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 แล้วเราก็เริ่มใส่พริกไทยนะคะ นะเริ่มแล้วมันมีความเดือด หมูกับปลาหมึกของเราก็จะปนลงไปในซีอิ๊วดำนะคะมันก็จะได้รสชาติไปอีกแบบนึง นี้รอไฟ เดือด
ได้ที่แล้ว
ส
นิ่มแล้ว
ี เริ่มเข้มข้นแล้วนะคะเมื่อกี้เราใส่ซอสฝาเขียวลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการชิม รสชาติมันก็จะมีหวานหวานเค็มๆนะคะ
คีบไม่ขึ้นเลย
หมุนก็ได้มาเส้นเดียวก็หมุนหมุนตะเกียบ เดี๋ยวมันดีด
คีบไม่อยู่เลย
โอ้โห ตอนนี้รสชาตินะคะหวาน เค็มนิดเดียว แล้วก็นุ่มเส้นเส้นนุ่มแล้ว
พอไหมพอความเค็มพอเนาะ เค็มพอเนาะ
เค็มอีกนิดไหม เพราะหวานเยอะ โอ้พอ
เอาละ ได้ที่แล้ว
ตอนนี้แล้วก็มีกลิ่นปลาหมึก หอมกรุ่นขึ้นมาเรียบร้อย แล้วเราก็จะใส่ผัก เพิ่ม รสชาติ
เนาะ
เอานึกว่ามันจะใส่หมูตกใจ
เบา
แล้วเราก็คนให้ผักสลด แล้วเราก็ตักใส่หม้อ เอาไว้กินได้เลย วันนี้ผัดหมี่ ปลาหมึกแห้ง
โอเค
เรียบร้อยนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะเดี๋ยวไปเจอกันใน หม้อ ลงไปในหม้อเรียบร้อย เอ้ยเขาเรียกอะไรลงไปในชามเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะตักแบ่งกันในบ้านนะคะ อันนี้ใช้ทั้งหมด2ห่อแล้วก็ปลาหมึกครึ่งหนึ่งหมูครึ่งหนึ่ง นี่เรียบร้อยนะจ๊ะใครชอบคลิปทำอาหารบ้านๆก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะทำกับข้าวอะไรกันอีกนะจ๊ะฝาก ผัดหมี่ปลาหมึกแห้งไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย